สวัสดีครับวันนี้ nontok อยู่ที่ ไอ ดี ใหม่นะครับ อี พี ที่ สี่สิบ แล้วนะครับ มาไกลมากเลย ไอ ดี นี้ ปกติอ่า ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ย ที่ผมสมัครเล่นนะ จะประมาณสัก สิบ อี พี นะ แล้วผมก็จะเปลี่ยน ไอ ดี เล่นแล้วนะ ไอ ดี นี้มาไกลมากเลย ก็มีคนขอไว้ว่าให้ทำประมาณสัก ห้าสิบ อี พี ก็อันนั้นคือเป้าหมายก่อนนะ อาจจะเกินและอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูทีมพลังจิตกันนะครับ อันนี้ นี่ขึ้นมาร์ทแล้วนะครับ ขึ้นมาร์ทได้แล้ว เดี๋ยวขอ test ไมค์อีกทีนึง คราวก่อนไมค์มีปัญหานิดหน่อย อ่า รู้แล้วปัญหามาจากไหน มาจากโปรแกรมที่ผมลงมานั่นแหละ โปรแกรมคลิปแคม ที่เอาไว้อัดคลิปอะเนาะ มันชอบไปปิดไมค์เอง คลิปที่แล้วมันก็เลยไม่มีเสียงไมค์นะครับ มีแต่เสียงเกม ก็อันนี้ขึ้นมาร์ทมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะไล่เริ่มทำแล้วนะ อันนี้ประดับก็ยังไม่ได้ทำนะ ยังก็แก๊กก็แก๊กอยู่นะครับ นี่นะ ยังไม่ได้ทำต่อเลย มีแต่กล่องประดับไว้ ก็สำหรับขึ้นมาร์ท ขึ้นมาร์ทก็คงจะรู้แล้วเนาะ ความสนิท เจ็ดสิบ ตีบวก ยี่สิบห้า แลกแสงแฟลช เพชร สองพัน สติกเกอร์ สองร้อย นะครับ สำหรับเลเล่นะ ขึ้นมาแล้วมันก็จะ หวือหวานิดนึงนะครับ นะ เดี๋ยวจะไปลองดู อันนี้เราจะมาทำไอ้นี่ต่อด้วย อันนี้ที่คิดอยู่นะว่า อ่า จะถ่ายทอดไหม คิดไปคิดมาไม่ถ่าย ทำใหม่เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวทำใหม่เลย อันนี้ความสนิทได้ หกสิบสาม แล้ว เดี๋ยวรอความสนิท เก้าสิบ นะครับ ก็ จะเริ่มไอ้นี่แล้ว จะเริ่มทำนู่นนี่นั่นแล้ว ตอนนี้ก็ ตีบวกไปก่อนแล้วกันนะ เอาง่ายๆ ไอ้ตัวนี้มันไม่มีมาร์กนะครับ มันจะไปบวกได้เท่าไหร่นะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ถึงไหม ได้แค่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ก็เอาแล้วแหละ ก็เดี๋ยวจะจัดทีมเป็นทาปูเลเล่ แล้วก็เป็นหนูเหลืองนะครับ แล้วก็เดโอ มีม้าสองตัวนะครับ อะไรแค่ยี่สิบสี่ อันนี้ skill up ไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่ skill นี้ เดี๋ยวเราดูกล่องก่อนอ้ามีเยอะมีเยอะอาจจะไม่ต้องเปิด ก็สำหรับการใส่ดิสนะครับ เราจะใส่ ดิสกากไปก่อนเนาะ เปิดดิสกากไปก่อน อันนี้คือเปิดเพื่อเอาไปยัดให้มันเต็มแปดช่องนะ อันนี้ได้มาจากกิจ ซี เอ็ม ซี อันนี้ก็คือได้มาจากกิจ ซี เอ็ม ซี ด้วยแลกมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่ว่าจะทำอยู่ ก็เดี๋ยวว่าค่อยว่ากันทีหลังเนาะ อ่ามีเหลือนี่ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวทำก่อนดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป อีกสิบห้านาทีเที่ยงคืนเหมือนเพลงเลยเนาะ นี่ครับใส่ดิสกากไปก่อนให้มันเต็มแปดช่อง มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันนะครับ ให้มันลงให้ครบแปดช่องไปก่อน ก็สำหรับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะมันเล่นไม่นาน เดี๋ยวพอไปถึงกลางเกมมันก็จะ ยากแล้ว แต่ก็ใช้ถูๆไถๆได้อยู่แหละสำหรับสายฟรีเนาะ ก็ว่าจะลองใช้ไปถึง late game แต่ ไอ ดี นี้คงไปไม่ถึง late game นะครับ เต็มที่ก็น่าจะอยู่แค่กลางเกม เวลสองร้อย สามร้อยประมาณนี้ อ่ะแปดช่องแล้ว ทีนี้เราก็มาใส่ จะใส่เวลสองหรือใส่เวลสามเลยก็ได้นะครับ ผมจะใส่เวลสามไปเลย จะได้ประหยัดเวลา ก็เลือกใส่อันที่มันไม่ซ้ำกันนะครับ อย่าให้มันซ้ำกัน ไปทับอะไรเข้าวะ จริงป้องกันไม่ค่อยอยาก ไอโจมตีไม่ค่อยอยากใส่เนาะ แต่เดี๋ยวมันจะไม่เต็มแปดช่อง อ่า เริ่มเกเรเริ่มเกเรแล้ว ก็เน้นถึกกับเน้นเร็วนะครับสำหรับตัวนี้นะ เริ่มใจเกเรแล้วไง อ่ะครบแล้ว ทีนี้เราก็มาใส่เวลสี่ต่อนะครับ สองอัน พอ เด้งเลือดเรามีไหม มีสามอัน ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อก นี่ก็ขาดสปีดใช่ไหม ใส่เข้าไป อ๋อเดี๋ยวประทับโล่ หนึ่งสองสามสี่เอาสี่อะไรนี่หว่า อันนี้เราจะยังไม่อัพนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทำสิบสองช่องเราค่อยมาอัพนะ เอาเท่านี้ก่อน เอา เอาแค่อัพยีนได้ก่อนนะครับ อาวุธ ประดับ ประดับ ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยมาตกแต่งเอาทีหลัง ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ เสื้อไม่มีแล้ว ก็ใส่ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ช่างมัน เพราะยังไงก็ไม่ครบเซตอยู่ดีเนาะ นี่เซเลบี้ผมก็ยังใช้เซตนี้อยู่นะ นี่นะ เอาที่เพิ่มความโกรธนะครับ สำหรับเซเลบี้ เอาไว้ใช้ลงวุ่นวาย ก็ speed ตัวหลักผมจะอยู่แค่สองหมื่นกว่า ผมก็ถึงต้องใช้เซเลบี้อยู่นะครับ นั่นเลยครับ มันยังพอตีตายได้เนาะ นี่นะครับ ก็เซิร์ฟผมมันจะอยู่ที่ wave เจ็ดสิบกว่าๆนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ประมาณนี้ ถึงไหนแล้ว อ่ะ ขึ้นมานี่แล้ว อันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อก เอาไว้ก่อน ติดไว้ก่อน ต้องบวกสามสิบถึงจะปลดได้ ก็เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ นี่สายฟ้า อ่ะ เอาแค่นี้พอ เสริมการฝึก อันนี้ใส่อันนี้ไว้เท่านี้พอ ให้รู้ว่าใส่ <laughs> อ่าด้านนี้พอ speed เท่าไหร่ speed หมื่นหนึ่ง อาวุธมีเท่านี้ อันนี้ก็จะเน้นไปที่เพิ่มฮิตนะครับ เพิ่มฮิตอันไหนนะสีไหนนะ สีเหลือง สีเหลืองได้บวกเจ็ด ก็จากที่เคยลองใน ไอ ดี หลักนะไอทีมเซตนี้นะ buff มันไม่ทับกันนะครับ เนี่ย skill ของหนูเหลืองอะที่มันเพิ่มป้องกันอะ อันนี้ป่ะ อ๋ออันนี้เป็นล็อก skill แล้วก็ลดโจมตีเอ้ยลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับ อันไหนนะที่เพิ่มป้องกัน อ่ะอันนี้อันนี้เพิ่มป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือไม่ทับกันนะ นี่นะไม่ทับกับ buff ของเลเล่นะครับ จากที่ลองคราวที่แล้วนะแต่นี้เดี๋ยวเราไปลองดูอีกทีหนึ่ง พลังอยู่ตอนนี้เกือบแซงเซเลบี้ ก็เลยต้องทำอีกสักหน่อยเนาะ น่าลืมดูเลยเข้ารอบปะเนี่ย แหมเรียกว่าจะฟุก เรียกว่าจะฟุกเข้า <laughs> เออแต่อย่างน้อยก็มารอบสองแล้วเนี่ย ไอดีกุ๊กไก่เนี่ยมาถึงรอบสองได้แล้วนะ อ่าเดี๋ยวเล่นไอ้นี่ก่อน ก็ปกติในด่านมันจะไม่ค่อยติดสถานะเนาะเดี๋ยวมันต้องไปลองกับเพื่อนจะได้เห็นชัดๆ อ่ะลืมให้ดู status ให้ดูไม่ทันแล้วเนาะ นี่ล็อก skill ก็ลดป้องกัน เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวดู status ก่อนนะ อันนี้เราจะยังไม่เปิด buff นะ สามหมื่นสอง ป้องกันหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสามนะหนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งสามแปด เปิด buff เข้าไป หนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดเก้า อ่ะเพิ่ม เอฟ พี ซี มาอ่ะเพิ่ม เมื่อกี้มันหนึ่งหนึ่งสามกับหนึ่ง สี่แปดใช่ป่ะ ก็ buff เพิ่มขึ้นมา อันนี้ buff เข้าไปอีก ก็ buff เพิ่มไปอีกนะเห็นไหม มันจะไม่ทับกันนะครับ buff มันจะไม่ทับกัน buff ของ เดโอ กับ buff ของเดเร่จะไม่ทับกันนะครับเนี่ยนะเห็นชัดๆเลยนะ แล้วก็มี buff ของ อันนี้ skill ไหนวะ นี่อันนี้นะ เพิ่มป้องกันอีกนะ อันนี้ป้องกันหนึ่งหกแปดกับสองสี่สี่ ไอ้โดนดูดโดนดูด buff เย็ดเค <laughs> โดนโดนดูด buff เว้ย งั้นก็ หมั่งไว้เลยโดนดูด buff แต่ buff มันไม่ทับกันนะ ล็อก skill ซะเลยนี่ อ่าเดี๋ยวลองดูใหม่เดี๋ยวลองดูใหม่เมื่อกี้โดนดูด buff เรียนรู้เหลืองเดี๋ยวค่อยไปลองกับเพื่อนอีกทีหนึ่งที่มันติดสถานะนะ ก็ไอตัวนี้เป็นตัวที่ติดสถานะ มันจะมี passive ของมัน ของหนูเหลืองนะ เดี๋ยวค่อยไปดูดีกว่า อันนี้เราดูเปิด buff ก่อนนะ หนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งสามแปด หนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดเก้า เปิด buff ไปอีก อ่ะเห็นนะเพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้ว นี่เปิด buff เข้าไปอีกปั๊บ อ่ะเห็นนะพลังป้องกันเพิ่ม buff มันไม่ทับกันนะครับ buff ป้องกันมันไม่ทับกันนะ เพิ่มแบบอลังการการสร้างเลยนะ เพิ่มแบบรูปผิวแฉกนะ อันนี้ passive ของหนูเหลืองมันจะเป็น ไอ้นี่ เมื่อเวลาออก skill พลังจิตอะจะเพิ่ม speed นะครับ เพิ่ม speed นะเวลาออก skill พลังจิต อันนี้เดเล่ up น้อยไปหน่อย ล็อก skill ไว้ เปิด buff อ่าลืมไปมาดูด buff นี่หว่า ลืมไปมาดูด buff ว่ะ เนี่ยเพิ่ม speed ให้ทั้งทีมเลยไหม ออก skill พลังจิตปั๊บ ออก skill พลังจิตอีกที อ่าเพิ่ม speed ให้ทั้งทีมนะครับ นะ อ่าเพิ่ม speed ให้ทั้งทีมนะครับ ชิลๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกับเพื่อน ครบยัง อ่าเหลืออีกทีหนึ่ง อ่านี่เรามาดู speed กันนะ สามหมื่นสอง เพิ่ม speed ไหม สามหมื่นสามเห็นป่ะเพิ่ม speed เป็นจาก passive ของหนูเหลืองนะครับ ไอ้อะไรสามหมื่นสามเปิด skill พลังจิตไปอีก สามหมื่นห้าเห็นนะ เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย สามหมื่นห้าออก skill พลังจิตไปอีกที เป็นเท่าไหร่แล้ว สามหมื่นห้าอยู่ ออก skill ฟ้าก็จะหายไป ออก skill พลังจิตอีก เป็นเท่าไหร่ สามหมื่นสอง นะ อันนี้เท่าไหร่สามหมื่นสอง ออก skill พลังจิตไปปั๊บ เป็นเท่าไหร่แล้วสามหมื่นสามนะ buff เข้าไป เป็นสามหมื่นห้า ถ้าเราออก skill พลังจิตอีกรอบไง เป็นสามหมื่นแปด อ่ะไปได้เรื่อยๆครับ ออก skill พลังจิตรอบ โดนดูดไปซะแล้ว <laughs> โดนดูดไปซะแล้ว ไอ้พวกขี้ดูดเนี่ยนะ เรื่อง buff มันไม่ทับกันนะครับโชคดีคือตรงนี้แหละ buff มันไม่ทับกัน มันก็จะ buff ได้เรื่อยๆเนาะ แต่ก็ยังติดอยู่นะยังติดที่ว่าจะลองหลายๆฟอร์มเนาะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าดีกว่าคลิปหน้าลองจริงๆเพราะนี้ได้มาสเตอร์เลเล่มาแล้ว มาสเตอร์เลเล่เนี่ยมันจะได้อย่างหนึ่งคือเวลาออก skill พลังจิตอ่ะ มันจะลัด turn ออกมานะครับ ไม่สน speed นะ ไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่ ออก skill พลังจิตปุ๊บเลเล่มันจะลัด turn ออกไปเลยนะครับ อ่ายังไม่ถึงอีก อ่ะยี่ห้าแล้วโอเค แต่ตัวนี้ไม่มีมาร์ทนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกับเพื่อนดู เอาสิบสองล้านก่อนแล้วกันเนาะ อีกหนึ่งนาทีเที่ยงคืน สามหมื่นสี่เปิดพลังจิตก่อนเลย สามหมื่นห้า เปิดพลังจิตไปอีกที สามหมื่นแปด ทีนี้เราก็จะ skill มืนอยู่นี่ นี่ skill ที่ติดมืนนะ ใช่ไหม อันนี้โอกาสล็อก skill อ๋อล็อก skill ไม่ใช่ติดมืน อ่านี่ทำให้ศัตรูเวียนหัว กดไปปั้งเห็นไหมติดมึนทุกดอก อันนี้การันตีคูณสองไปเนาะ ก็ถ้ามีชนะธาตุมันก็จะดีกว่าใช่ป่ะ ออก skill พลังจิตเพิ่ม speed เท่าไหร่ละ อ้าวหนูเหลืองตายหาไปแล้ว ไม่ ตายไวจัง อย่างว่าเราบวกน้อยเนาะ ยังน้อยยังน้อย ก็เดี๋ยวต้องทำอีกเยอะครับ เดี๋ยวเราไปลองที่น้อยกว่านี้หน่อย อันนี้ไม่ต้องดูเดโอนะ จะให้ดูหนูเหลืองนะ จะให้ดูหนูเหลืองเป็นหลักนะ ว่ามันติดเบิร์นทุกดอกจริงไหม แต่โดยรวมแล้วคือมัน buff เพิ่มป้องกันกับเพิ่ม speed นะครับ ที่เอามาใช้อะนะ ไอ้ตัวนี้มี safeguard นะเนี่ย อ้าวไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ safeguard หรือเปล่าวะ โอ้โห skill มาแล้วด้วย หน้าติดแข็ง โหเหนียวเหนียวเหนียว เหนียวจัดจัด ติดแช่แข็งไปซะแล้ว ต้องเอาเดโอออกแล้วไปเล่นทีมที่มันจริงจังดีกว่าเนาะ จะได้เห็นชัดๆหน่อยเอาเดโอออกก่อน พลังจิตพลังจิตอ่ะนี่เลย เก้าล้าน อ่ะลองตัวนี้เก้าล้าน ก็ถ้าใครจะเล่นเซตนี้ก็ได้นะ ผมว่าเกียร์เอาเรื่องเลยนะ ถ้าบี้กลางโล่ได้บ่อยๆนะ น่าแต่ติดแช่แข็งซะก่อนเลย สปีดตามไม่ทันนะครับ เอาตัวนี้ให้ตายก่อน ไม่ตายอีก เอาแหละจะตายแทน มันล็อก skill แต่ไม่ล็อก ulti นะครับ มันก็ให้ติดมึนเข้าไป นั่นแหละ เจ๋งเป้ง เอาตายไปแล้ว ตายไปแล้ว ให้ติดมึนเข้าไป ไอ้ทำไมไม่ติดมึนวะ ติดสมบัติอะไรเนี่ย มึนไปมึนไป อ่ามึนมึนครับมึน เห็นนะ อันนี้คือ speed เราตามไม่ทันเฉยๆนะ ถ้า speed เราตามทันนี่ เอาเรื่องเลยนะ บอกเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีมที่จะเล่นนะนะ แต่มันอ่อนดอยมากเลย ต้องอัดอีกเยอะ กว่าจะได้เข้าที่ เอ้ย กดผิด ก็เดี๋ยวไว้ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ของยังพอมีเรื่อยๆแหละ มีให้ทำอยู่ เดี๋ยวค่อยมานั่งแกะทำทีหลัง อ่า ไอ้นี่เรามียังวะ น้ำยา เหมือนจะขาดน้ำยาอยู่มั้ง อ่า มีน้ำยาอยู่ขวดเดียว เดี๋ยวไว้ค่อยทำทางทีหลังเนาะ ชิปเก็บไว้ก่อน ยังไม่รู้จะเรียกตัวอะไร <laughs> เอาครับ ก็คลิปนี้คงพอเห็นความคืบหน้านะ ไม่ได้อัพพลังเพิ่มนะ มีแค่มาทำอันนี้ให้ดูเฉยๆเนาะ แล้วก็ลองทีมนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ เที่ยงคืนกว่าแล้ว สวัสดีครับผม